นี่คือเรื่องราวของเหรียญสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อย นะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้ว่าถ้าสภาพสวยๆและเป็นบล็อกหายากราคารับซื้อตั้งแต่ ห้าพัน ไปจนถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะใครที่มีเหรียญสิบสตางค์แบบนี้กดเลขสิบมาได้เลยครับผมนะนี่คือเหรียญสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อย นะครับมีทั้งหมดสี่บล็อกสวัสดีครับผมเอ็กซ์นครปฐมนะครับผมนะเจอกันเหมือนเช่นเคยกับรายการดูดีๆมีตังใช้ไปกับเอ็กซ์นครปฐมนะครับรายการที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับ ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กซ์ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้านะฮะสวัสดีครับเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยในช่วงยามเย็นแบบนี้กับรายการดูดีมีตังใช้ไปกับเอ็กซ์นครปฐมนะครับผมนะนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงเอ็กซ์ชัดเจนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับรายงานตัวมาเลยครับว่ารับฟังอยู่ที่จังหวัดไหนได้ยินเสียงชัดเจนไหมอย่างเช่นนครปฐมชัดเจนครับสวัสดีครับเพื่อนพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะใครที่เข้ามาแล้วนะสามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเอ็กซ์ได้นะครับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับวันนี้เป็นเรื่องราวของเหรียญสิบสตางค์นะครับผมนะแบบนี้เลยเหรียญสิบสตางค์เล็กๆแบบนี้นะครับผมนะที่มีราคารับซื้อสูงสุดถ้าสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานและเป็นบล็อกหายากนะเรารับซื้อถึงเหรียญละนะครับผมนะเหรียญละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมเหรียญสิบสตางค์ที่มีทั้งหมดสี่แบบนะครับผมนะที่บ้านเพื่อนๆพี่มีแบบไหนตรงกับแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นี่คือเหรียญสิบสตางค์ทั้งหมดสี่แบบนะครับผมนะมีแบบไหนเราลองมาดูกันครับเหรียญสิบสตางค์จะมีทั้งหมดสี่แบบนะครับผมนะก็จะมีแบ่งเป็นทองเหลืองสองแบบนะครับผมแล้วก็ทองแดงทั้งหมดสองแบบนะจะมีทั้งหมดสี่แบบเรามีแบบไหนเพื่อนพี่สามารถหยิบขึ้นมาดูพร้อมกันได้เลยไม่แน่หยิบมาดูปุ๊บอาจจะมีราคารับซื้อ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ในสภาพสวยๆสภาพไม่สวยก็อยู่ราว สองพัน สามพัน นะครับผมนะเบื้องต้นเรามาดูก่อนนี่คือแบบแรกนะครับผมนะมีทั้งทองแดงและทองเหลืองนะครับผมนะคือเป็นเลขสิบหางสั้นนะครับผมนะแบบแรกที่เอ็กซ์ให้ดูตรงนี้นะครับผมนะเป็นเหรียญสิบตังค์นะครับผมดูตอนนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นเหรียญสิบตังค์ปีสองพันห้าร้อยนะให้สังเกตตรงเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ที่เป็นเลขไทยนะครับผมนะถ้าเกิดเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับผมนะอยู่ในบรรทัดเดียวกันอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับผมนะนั่นแสดงว่าเป็นตัวปกติธรรมดายังไม่มีราคาครับผมนะราคารับซื้อเนี่ยเหรียญไม่เกินสองบาทสามบาทนะสวยๆห้าบาทนะครับผมประมาณนี้เท่านั้นนะราคายังไม่แพงแต่นะครับสำหรับใครที่มีบล็อกหายากซึ่งเมื่อกี้เอ็กบอกไว้แล้วนะครับผมนะราคารับซื้อสูงสุดเนี่ยนะครับผม ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านการใช้งานแล้วก็ สองพัน สามพัน นะครับผมนะเหรียญที่เอาไว้พี่ๆนะครับผมนะมีนะครับผมนะให้ไปสังเกตตรงเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เลยนะครับผมนะถ้าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นะครับผมนะเลขหนึ่งมีหางยาวลงมาแบบนี้เลยเลขศูนย์แบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกเลขหนึ่งหางยาวนะครับถ้าเป็นสภาพทองแดงแบบนี้นะครับผมนะเลขหนึ่งหางยาวแต่เป็นบล็อกทองแดงนะครับผมนะราคารับซื้ออยู่ที่เหรียญละประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท นะครับเหรียญสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทแต่ถ้าเกิดใครโชคดีนะครับผมนะมีบล็อกทองเหลืองนะครับผมนะเป็นเลขหนึ่งหางยาวนะครับบล็อกทองเหลืองสภาพผ่านการใช้งาน สองพัน ถึง สามพัน ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ห้าพัน ถึง หมื่น ครับและฉะนั้นใครที่มีเหรียญสิบสตางค์ทองเหลืองหางยาวแบบนี้ถือว่าท่านโชคดีมากๆครับเป็นบล็อกที่หายากนะเป็นตัวอันดับติดอันดับต้นๆเลยนะครับผมนะดูตามนี้ได้เลยบล็อกเลขหนึ่งหางยาวทั้งทองแดงและทองเหลืองทองแดงสองร้อยและถึงสี่ร้อยทองเหลืองนะครับผมนะ สามพัน ถึง ห้าพัน ในสภาพผ่านการใช้งานและถ้าไม่ผ่านการใช้งานหลักหมื่นนะครับผมนะบอกเลยว่าสภาพสวยๆเลขหนึ่งหางยาวทองเหลืองหลักหมื่นนะครับผมนะแล้วก็เหมือนประจำเป็นประจำเหมือนเช่นเคยที่เอ็กซ์จะมาเตือนทุกครั้งนะครับว่าเวลาที่เราจะขายเหรียญเก่าแบงค์เก่าเราไม่ต้องโอนเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับผมนะใครให้ราคาแพงใครโอนเงินแล้วแสดงไม่ใช่ใครให้ราคาแพงแล้วบอกว่าต้องโอนเงินต้องทำแบบรองด้วยกันนั่นคือมิจฉาชีพครับนะวันนี้เอ็กซ์มาเตือนด้วยฝากด้วยฝากกันด้วยนะครับผมนะใครแชร์ได้แชร์เอ็กซ์ด้วยนะครับผมถือว่าเอาบุญนะครับแชร์ให้คนอื่นเขาได้รู้ว่าจะขายเหรียญเก่าแบงค์เก่าเราไม่ต้องโอนตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับผมนะใครที่ให้โอนตังค์นั่นคือมิจฉาชีพครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ